อ้าวเปิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ่สุขุทุกคนเด้อสบายดีซ่องน้องกันยังก็
แม่ไดมอน
แม่ไดมอน
สีหละ
สีหาราชเนาะ
เออ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้
เออสบายดีพี่น้องบ่ตะคุทุกคนเพิ่นออกมายามอัน
เออเพิ่นไหน
อยามแม่ป้า
แม่เฒ่าแล้วก็ป้าเพิ่นออกมายามมาลิ
พูดว่าว
เว้านำบ่นั่นน่ะ
นน้ำ
ว่าวน้ำพี่น้องเลย
เพิ่นมา
มาเล่นน้ำป่า
ขับรถบ่นั่นน่ะฮะ
แต่กรุงเทพเพิ่นก็บ่ได้มาจักเทื่อเพิ่นหากับป้าลูกชายมาเยี่ยมมายาม
อะตื่นตื่นตื่น อะตื่นตื่นตื่น อะตื่นตื่นโอ้ย
อ่า
ให้
จิมา
น่ะ
สื่อ
อะจิมา
เออ
มาอยู่ย
พาลูกชายโทนมายามเพิ่น
เอายายยาย
นั่นเป็นลูกไส้โทนอยู่เบื้องหน้าเพิ่นก็ได้
โอ้ย
โอ้ย มันละบ่คือกันกับแม่เนาะ
ยาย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  จะคือไผบอก
จ้ะ ไปบ่เดียว
อันนางดูอันนาง
อยากได้นะอยากได้นะ
อันนาง ห้ามอยากได้บอกเห็นยังก็อยากได้
จำแม่เป็นหยัง
จับจับจับเป็นอยากเอาเขาแต่ปากคนแท้น่ะน่ะน่ะ
อ่า อ่า
บ่เป็นของกินได้ลูก
อ่า
บ่เป็นของกินได้
เบิ่งนะแม่นกับเบิ่งบ่เบิ่งนะก็ยันผู้หญิงนะแม่เนาะ
มาเล่นน้ำปลาลำอันน่ะ
อืม อืม
พี่น้องเลย
อืมมาเละน้ำปลาน้ำเอื้อย
อ้ายมาอยู่มื้อนี้อ้ายไปธุระย่างป่า
เออ
ย่างดงย่างป่า
อ้ายนั่นไปหางัว
นะคะ เออ
เดินดงคงป่า
ไปหางัวซอย
กระเจ้า
บ่าวเทิน
เออ เออ
งัวบ่าวเทินบ่เห็นเช้าสามสี่มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเห็นทางใดก็ให้ข่าวให้ข้าวมาแน่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เช้ามื้อละบอก
พูด
ตั้งแต่
จับแน่
วันที่ยังบุญบ้านเฮาค่ะ
ที่สามบ่สามที่สามสามหรือสามหรือสี่
ที่3 มันก็ที่ 20 17 มื้อ
ไปหาอยู่กูมื้อเขาผู้เจ้าของเขาก็ได้
17 18 มื้อแล้ว
หากบ่เห็น
หากบ่เห็นบ่ได้ข่าวได้ข่าวทางใด
เฮิงแล้ว
โดย
สมอยสมีอยู่ พี่น้องได้ยินข่าวยินข่าวทางใดก็ให้ข่าวมาแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ลักษณะงัวเป็นจั่งใดแม่เฒ่า
เอองัวแม่บ่าวเทิน จักไป
ไปจากโตอ่ะนะ
หมดไปเบิดหมู่งวด 10โตบอก
ไปเบิด เอองัว10 โต
เขาว่ามี 10 โตงัวนะ
เออ งวด10โต
เออ จักสิไปทางไหนแน่เนาะจักเลย
มื้อนี้ก็สิบ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูห่านแค้นก็ลายคำคายซ้ำซักลายพุ่นแหละง่ายก็ได้เออ แข่งก็เขียดค่าค้ำเข่าก็ คือสิได้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ทูได้ทู
ไฮเลน ไฮเลนมึงดูหาแม่เลย
อาบน้ำนี่ถอกจากใส่แล้วก็สบู่ลวดแล้วก็จักอิหยังล้างเทื่อก็สิก็บ่เปียกเลย
เฮ้ยยังทำได้แต่กูน้ามันบริท่าอย่างไร
เฮากระทาคือ
ตา
มันหนาวอลีอะลอพี่น้องมันก็ฮักกะพรแน่ว่าน
เจ้านี่แหละครีมอันนี้แหละเอ้ย เออเฮาใส่แต่นี่แหละเออ
ไม่ว่าคำมามันก็หนาวแห้งเนาะอาบน้ำมันก็เข้ามุ้งโลด
นี่กับมื้อนี้ อืม ค่ำมากอะมันก็สิเย็นอยู่
เลย
อืม
ป้าบ่ได้ทาครีมทาผิวติบ่ได้ทาหยังว่า
บ่ได้ท่าก็สิบ่ท่านั่นแนวนี้เด้อพี่น้อง
เออ
รุ่นนี้มันมีการท่าพี่น้องเอ้ย
ก็สิบ่ท่านะ สมมุติว่าท่าลงไปนี่
เออ ไป
มันสิถือกินในมือเฮามาเคี่ยวหมากมันก็เข้าปากเฮามันก็ถือกินกินบ่แซ่บ
อ๋อแม่นแหละ
โอ้โดยเออ
อืม แต่แท้อันครีมทาผิวก็มีพี่น้องเพิ่นฝากมาให้นะกะ
เลย เลย เลย
ซื้อแต่ปีกายปีก่อนก็ยัง
โอ้ย เบิดอายุเลยบ่จัก
โอ้ยเบิดอายุนั่นโนได้แล้วอ่ะ
อืม จักเบิดบ่เบิดหากบ่ทา
<laughs> อิ ว
เออ คันอยากท่าน่ะก็มีหักแต่ว่าเฮาน่ะบ่ท่าเฮาบ่ท่าจักเทื่อ
โอ้ยเสียงรถ
เฮามาบายแหละมัน
เด้
ใส่ละลายแล้วซอง 10 บาทเนาะ
ติดมือเฮาเกี่ยวหมากเกี่ยวผู้มันเข้าปากเฮามาตื่นกินมีกินแล้วเฮาบ่มัก
เออ แม่นเลยเฮานะ สองสามเทื่อเบิด <laughs> ทอง
เอามือ สามมื้อต่อซอง
เออ
ถ้าหน่อยบ่เป็นแบบจังได๋เนาะ
แม่นนะนะเอ้ย
อืม
ล้างมือนี่ก็เจ้าล่ายคำคายก็บ่ได้ไปหาขุดดอกพี่น้องเอ้ยปีนี้หาก็ลง3
พี่
คือบ่เล่าให้พี่น้องฟังในสมัยก่อนนะ
เทื่อ 4 เทื่อ
โอ้ยบ่เว้าและสมัยก่อนไปหาเยี่ยงเขียดขาย
พี่น้อง
เออ
สมัยก่อนเนาะถูกยากแห้งหั้นนะ
เออ
ไปหาขี้ซี่
ไปเยื่องเขียดเยื่องกระบองหั่นเด้
เออเยี่ยงแล้วเบิ่ง
ขี้ตกเออ
ขี่กระบองน่ะกับเพิ่นนี่แหละ
เออ
กับแม่น้องกัน
บัดขึ้นตะห้วยแล้วมาเยื่องเบิ่ง
ไดมอนด์น่ะ
กับแม่ยายกับยายเงิงหั่นแหละเนาะไปกับเขาแม่บู
กันมันก็ เป็นสี่เบิดแล้ว
ไปเยื่องกับเพิ่นสองคนนั่น
เออ
ถ้วยก็สิให้เบิ่งเนาะ บ่มีอันกะเนาะถ้วยละ10บาทเด้พี่น้อง
เพิ่นมักตูมหั่นเด้เอ้ย
ก็ประมาณนี้นะเนาะแบบแต่ก็มันก็บ่เลิกหั้นนะไอ้ความกว้างมันน่ะ
อืม อืม
ถ้วยละ10บาทเฮานั่นน่ะมื้อละ3ถ้วย
อืม
30 ก็คือว่าดีใจเนาะ
อืม ดีใจแหละเออ
ดีใจแล้ว มาได้ก่อนสิขึ้นจากหวยยังขี่กระบองมาเยี่ยมหูดังกันจนเป็นสี่อยู่เนาะอ้า
เออ ผู้ดังดำว่าจนเป็นสี
หูดังดำเบิด
ยามมื้อเช้ามาคุ้มตากะดำดำก็เป็นสีพี่น้องเอ้ย
เออ
กระโดดกระเดะได้ถูกอย่างแล้วแต่น้อยๆนะยามวันเสาร์อาทิตย์บ่ได้อยู่แล้วเนาะเอื้อย
อืม หากี่ซี่
หาขี้ซี่
ไปกับเพิ่น
กลางคืนมาไปเยื้องเขียด
เยื่องขี้อัด พอได้อันขาปึ้มขาซ้อนแหล้วพี่น้องเอ้ยตะกี้เนาะ
เออ ไปแล้วมาชวนอ้าอยู่พี่แหละ
เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นก็มีหาคนเฮ้ย
อืม
เออหาคนเฮาก็หา
หาคน
เออ อ้ายใหญ่เพิ่นก็หาขี้ซี่เก่งได้
อืม
เออขึ้นกกไม้นะ
อืม
ซุมเฮาก็มีหา
บ่เฮ้ย รุ่นนี่มันก็ขี้ซี่ที่ปบเบิดแล้วแหละ
รุ่นนี้บ่มี
รุ่นลูกรุ่นหลานบ่
กก
รุ่น
มีขี้
จิกกก
บ่มีซ้ำ
ซี่บ่
หั่งเขาก็เอาลง
รุ่นลูกรุ่นหลาน เนาะแต่เก่าก็แถวดอนอันนี้ก็มีต้นขี้ซี่ได้เดี๋ยวนี้คือบ่มี
สาวให้สาวหน้าบ่แหละ เออ
ไปหากับมื้อละโล2โลสมัยก่อนโลละเท่าไหร่แม่
ซ้ำ คุมื้อนี้เด้มีอยู่บ่คุมื้อนี้
บ่เฮ้ยซุมเฮาขายโลเท่าไหร่
โล4,000โล3,000เด้
บ่เลยตะกี้นะ
โล 2,000 1,500
1,500บ่แม่
อืม
อืม
1,500พี่น้องเอ้ย
ตอนอันเฮาไปล่าสุดน่ะ ก่อนสิบ่ได้อันบ่ได้ไปหาน่ะโลละ3,000ดีใจ
อันไปกับน้อยอีกหนึ่งอีกอันน้อยขายก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง
ดีใจ อืม
น้อยเท่านั้นแหละ อันนั้นก็อันนี้ก็น้อยอันนั้นก็น้อยเนาะซื้อเพิ่นน่ะ
เออ เออ
อันนั้นก็ใส่สินล้ามหลังเปลือกเปลือกเปลือกเออ อันนี้น้อยต่อน้อยต่อเนี่ยมัวแต่แงนมันสิซี่แล้วน้อยบ่เตะต่อเฮ้ย
เออ เออ
ห้องซื้อน้อยต่อก็น้อยสิน
เออ
ไปหานำกันสมัยก่อนนะ
โอ้ยจะแม่นเนาะ
ลำบาก
ห่อข้าวไปกินอยู่โคกแล้วเนาะ
ห่อข้าวไปกินอยู่โคกพู้นแหล้วก็เอิ้นหากันแล้วบาดนี้
ไปถากก็ขี้ซี่แล้วเขาก็ให้อีก
เออ
อันทางบ้านห้วยม่วงเขาน่ะ
เออ
สางหน้าเขาเจ้าเนาะ
เออ
อ๋อเขาเจ้าย่านกกไม้เขาเจ้า
ความลำบาก
เป็นไรเป็นไรอีกจอกแล้วอย่าเล่นนะแมว
จ่อย
อะไรต้องนะครับ ต้องก็มาเว้ามัน
อืม
ซนเฮาอยู่
เออเออ
เออบ่ทำเห็น
ฟังเด้อ
โอ
ทำได้ยินบ่
บังคับเด้อสมัย้ก่อนน่ะป้ากับแม่เจ้านะ
ลมเป่า อืม
เอ้ยเอ้ย ไอ้
โอ้ลมเป่าบ่
ลำบากแน่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยใช้ใช้
สมัยก่อนนะ
ลมเป่า
ใช้ลูกใช้ อะเบ้อเบ้อ อะเบ้อเบ้อเบ้อ
ลงกรุงเทพก็พอปานนั่นเลยเงินเดือนนั่น1,500 2,000 เนาะ
โอ้ย เงินเดือน2,000ตะกี้นะ
เออเพิ่นหาวเพิ่นจื้น
เพิ่นหาว
ลมเป่าเพิ่นจื้น
เออ
โอ้ย
ไอ้เกยไก
อืม
มื้อเช้านี่ได้เห็นแม่ใหญ่แม่เพิ่นพอนจังมาหัวเลาะแม่ใหญ่แม่ผู้จักหัวอีกได
อืม
แม่ใหญ่แม่กำลังสิไปหาเขียดเลยบ่าวโม
อ๋อ พ่อนแต่เพิ่น
เออบ่าวโม
เพิ่นก็ไปหาบ่มื้อนี้นะ
ไปแล้วมื้อนี้นั่น
ไปกับไผ
ไปเจลินสาวเบ้าแล้วก็
หามาเฮ็ดหยังก็เดี๋ยว
เพิ่นหาขายบ่เฮ้ย
หามาตากแห้งเต็มอยู่ตู้เพิ่นฮอกบ่มีหม้องใส่
เพิ่นส่งไปให้ไผส่งให้ลูกสาวบ่
คือไปให้ลูกสาวเพิ่นให้ป้าเพิ่น
เออ
เต็มอยู่กบกับพ่อกบเขียดกับพ่อเขียด ไปอยู่จังซะ
อืม
มื้อนี้
เพิ่นตากแห้ง
เออเพิ่นตากแห้ง
ตากแห้งแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้ซะบ่เฮ้ย
เอาเข้าตู้เย็นไว้
เออ
มื้อใดเพิ่นก็คุ้งง่ามื้อใดก็คุ้งง่าแล้วหาเก่งได้ละเช้านะ
บ่ยากนำเขานะอันนี้นะ
บ่แม่เอาเข้าไว้แบบว่า บ่อยากให้มันแห้งแรงเฮ้ยเนาะให้มันซุ่มๆเหมือนกัน
เจ้าหน่อยก็ผ่านะแห้งแล้วมันแสบ
แม่นแม่น มันแห้งอะไรได้ยังกุดุกึ่งดึงอยู่ได้ป่ะเออ
แห้งแล้วบัดแห้งแล้วเราไปถอนมาให้กระเจ็บ
ได้ของเราตากไว้ซองตะกร้าไง
อ๋อเด้อ
อยู่สวนอีกไอ้อันนั้นหนึ่งน้องเทน
โดย
ซื้อแน่เขียดอะ
ซื้อแน่เขามาให้นำ
โดย โดย
โลละ50 บาทเคยเขียนหมดนะ
โดย
50 50ก็ได้มีแต่ตัวบางใหญ่นะ
ตัวบักใหญ่เด้อเฮ้ย
เขาเลือกให้
เขาเลือกมาให้เขาคัดมาให้โลดมื้อนั้นน่ะ
เออไผมาขายให้
บักละลายนะแม่ มันนกองไผ่
บ้านน้องสิ
เออโดย
เขาขายอยู่น้องพี่น้อง
โดยโดย
ลูกชายว่าอยากกินเขียดแห้ง
โดย
อืม บอกกินจิ้งหรีดได้แม่อยากกินกบแห้งค่ะ
เฮ้ย
เออจะกินกบแห้ง
เฮ้ย โอ
ไอ้หยัง
อะเด้งเด้ง้เพราะมันมีสามคนหมู่
อะเด้
คนขี้หลายเนี่ยมันคือ
เนี่ยนั่นน่ะ
ได้ยากแท้ๆโอ้ยผู้เดียวกันดิแล้วเบิ่งเจ็บตั้งแต่ตี
ภายนอกคนขี้หลาย เห็นบ่
1จนว่า11 โมงกลางเว้นจึงได้
พ่อแม่มันกินหลายเฮ้ย
โอ้ยบำรุงหลายเอ่ย บำรุงหลาย มันละได้ยาก
กินนมมันใหญ่โพด
โอ้มันใหญ่โพดก็เบิ่งแน่มันออกมาน่ะ3 โลจุดหนึ่ง
อืม
3 โลจุดหนึ่ง แต่ว่า
ยังน้อยยังน้อยก็บ่งาม
แล้วเบิ่งไผเข้ามาเขาก็คอดหลุดหลุดหลุดเจ้าเลยยังบ่ออกอยู่
อืมมันจะเข้าบ่ผ่าบ่เฮ้ย
เจ้าละเจ็บโอ้ยเขาบ่ผ่า เขาว่าห้องนั่นแหละเขาบ่ได้บอกเขาผ่า
เอ
อืม
บัดนี้เขาก็มาเล็ก
เออต้อง
อ
น้ำเกลือ 3-4 ถุงเจ้าบ่เจ็บติบาดนี่เขาบ่เล็กน้ำเกลือเด้อ
บอกเขาเนาะย่า
เรื่องอันเขา
บัดปากมดลูกเฮาผ่านหาก็ออก1เซนมันต้อง10 เซนมันจังได้
บ่อนเขาเจ้าห้องอัน เร่งอันนั้น
เล็กน้ำ
ใส่ยาเร่ง
เออใส่ยา
อืมให้
คลอด
เล็กนั่นแหละ
มันผ้าปวดผ้าเบ่ง
เฮานั่นนะ
เนาะย่า
เออ
เนาะย่าสามเส้นเขาบ่ใส่ยาเร่งให้เนาะหา
อัน เทนนะ
เออ
เส้นเขายังใส่ให้
ใส่สโลมบ่พรบ่พอ20 นาที
สี่เส้นหาเส้น
น้องเทนนะจนสายสโลมหลุดเจ็บแฮง
นั่นแหละ 5เส้นพุ่นแหละเขาจังใส่ให้1 เส้นนะเขาก็บ่ใส่เด้เขาก็รอให้มันต้องเออ
อืม บ่ใส่สองเส้นสามเส้นเขาก็ยังบ่ใส่
อืม
จังว่ามาเจ็บเจ็บแบบทรมานนะลิวูกูตายตายแท้ๆว่ะ
บ่เอาแล้วบ่เอาแล้วนะเนาะ
เออบ่เอาแล้วเอาคนเดียวนี่ก็แล้ว พอไว้แล้วอ่ะ
คือเฮาได้บ่เอาคิดในใจ
เอาอีนางเด้อบาดนี่เด้อ
คิดในใจบ่เอาอีกแล้วบ่เอาอีกแล้วมันยังมีน้องน้ำเขารอดออกมาอีกมันใหญ่ก็เศร้าเจ็บเศร้าคิดแบบว่าบ่ตอนเจ็บเฮาบ่คิดนะ
เอาอีนางเด้อ
จักนาทีแล้วอะตอนออกมานะมันโล่งบางตอนเจ็บ
สู่ยังว่าไปได้นะแปะนำหมอ
เก้า
นั้นบ่อยากได้แล้วพอออกมาแล้วมัน
สุกูแบบบ่เห็นสิสอ
เนาะบัดเขา
เจ็บมากก็เบ่งพาดออกได้เฮือน
เออ เออ
ฟังเด้อพี่น้อง
เออ
เขาอีเม
เด้อ
บ่ได้ยาก
เพิ่นได้ง่ายได้นะเขาอีเมนี่นะโอ้
เบ่งพาดออกรถ
เขาเห็น
ห่มปากกระบุ้งจางๆเบ่งพาดออกซื้ออีตอนนะห้าวพี่สั่งนี่
เออ เออ
ห้าวถกเข่านี่
เออ
จริงเนี่ยขากและเป็นนำมอตเมียธนบาขอดเลยจริง
โอ้
เออ
เออ
นะแม่
เออ
บักหลาคือกันเลย ไปนำนี่แหละป้าไม้นี่แหละป้ายุ่งนี่แหละ
บอน สมัยก่อนพี่น้องคลอดลูกง่ายพอยังกัน
เออ เออ
หาบหนักหาบในหาบเข่าหาบยังอะไรบัดนี้มันคอนหั่นนะ
เออ
เบิ่งกว่าไปเบิ่งล่ำเรื่องสมจีน้อยบรรณาจารย์มาได้คืน
แม่น เออ
บาเนียนคนไทยเฮาน่ะเนาะเฮ้ยเขาจะบ่ให้เฮ็ดของ
หนึ่งคืนสองก็ได้พออีหลัด ท้อง
เออ
นางเนาะยั
ห้าวที่สั่งนี่ไปฟังลำเรื่องเบิด
เออ
นลูกออกไว้
คืน
เออ
ว่าซั่นนะ
ไปหาเขียดหวยขะหยอกขะยองท้องใหญ่ๆนะเดือนสิได้
เออไป เออ
ไป
เขาว่าโอ้ยอย่าไปแล้วได้เฮ้ยเกินเจ้าหน่อยลูกเหียกูบ่ได้อุ้มมาให้นะเขาว่า
ทางไทยเขาเจ้าละย่านเนาะเฮ้ยเนาะ
มันเหียโลด
เออเออ
ทางลาวเขาน่ะหาบเข่าหาบหน้า
เออ
ย่าง
โอ้ย
ก็จะบ่ให้เฮ็ด
แต่ว่ามันโดยเนาะ
สารพัด
แม่นก็จะบ่ให้เฮ็ด
มันจะขอดง่าย
ของนักได้ไทยเนาะ แม่
ทางเฮามันขอดง่าย
สารพัดลูก
เออ
เห็นบ่
บ่เหีย
แม่นแม่น
ถ้ารุ่นเขาอีแม่น่ะ
บ่เห็นบอกคู่มื้อนี่นอนเจ้าก็ซ้ำอยากนอน
แม่น อืม
กินเจ้าก็ซ้ำอยากกิน
อืม
ก็กินอันนี้บ่ทันได้ยานี่มีอันนั้นข่อยก็ต่อ
มีต่ออีก
เออ
เจ็บมันเจ็บยาวเขาเจ้าเฮ้ย
มีนั่นก็ต่อไปเรื่อยๆ
โดย
มันเจ็บคือเฮากินมันยาวยืดไป
โดยโด ยเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
คันว่าเออฮู้ว่ากูนี่ถือผ้าแล้วนี่
เออกินละลูกโลด
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินย่อเล่งมามาเด้อไผอยากมาเด้อไผบ่มาก็แล้วแต่ญาติใส่ญาติใส่อิ่มแล้วลุกไปโลด
เออ เออบ่มีลูกเลยพอสิฮู้จักอันนี้กิน
แต่นี่มันมีลูกแล้วเฮ้ย
เจ้าหน่อยว่าสิ
จะเต็มเมกแล้วแหละ
ผู้ลังคนนี่ก็อันน่าไม่กินเลยเฮ้ย
อาศัยบัวบ่
กินแล้ว
เออ
อันน่าไม่ให้ข่อยกินแน่เอาอันนั้นมาแน่
เออ อันนี้แม่นความหยาทั้งนั้น
เอ
แม่นค้วามเลยป้าเอ้ยแม่นความตะกี้เขาอยู่เพิ่นเดินเออกินแล้วก็ลุกกินแล้วก็นั่งนอนอยู่เนอกบ่ได้เฮ็ดพี่ชังเฮ้ย
ย เจ้าบ่เฮ็ด เจ้าบ่เฮ็ดก็ได้ ว่าบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง
เจ็บยาวบ่
เฮาน่ะเฮ็ดงานเฮานั่น
โลด
จนเห็นฮอดทำงานน่ะจนเจ็บ
เฮาฮู้ว่าเฮาถือผ้านี่
ฮอดลูกพุ่นเด้นะเฮาน่ะ อื้อ
กินปรับลูกปุบ
เจ้านายให้อยู่ใกล้มันอยู่ใกล้โรงพยาบาลเด้
ยามมื้อเช้าเฮาก็ลุกแต่เช้าแต่เช้าสั่นสินสั่นแพ้ไป
บัดหมองอัน หมองแฟนผัด
โอ้ยจะไปสั่นพวกคะแนนลงใจมันมีกันไดในกรุงเทพเนาะ
มันไกล
โอ้ยมีบ่มีก็อย่าแล้วเฮาย่างออกแต่ห้องไปยังเฮาก็ จับสินจับแพ้พื้นสั่นอีหยัง
ไอ้อื้ออื้อฉันลูกอื้ออื้อบ่ข้ามขี่บ่ พี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำป้าน้ำแม่เฒ่าผัด
บาดนี้คันกินก็กินแล้วเฮาก็ลุกโลด บ่แม่นสิว่าต่ออันนั้น
ผัดอื้อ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 เลยบ่
มาเลยว่า
เลยอันนี้
อื้ออื้ออื้อได้ไหมลูกอื้ออื้อได้ไหมอื้ออื้ออื้อเมื่อละบ่เฮ้ยอื้อสุดยัง
โอ้ย พระตาสิหายสิเหาะบ่เป็น
มาแล้วมันก็คือเฮากินนั่นแหละเจ็บคือเฮากิน
โอ้ ยกินบ่นมนี่ลูก มาสิกินบ่นมนี่ลูกนี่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 เอาบ่
เจ็บเจ็บกิน
เอาบ่เอาบ่ เอาบ่ลูก
เออ
เอาบ่
เออกินไปกินไป
พอบ่
เอาบ่ลูก
ได้จังนาที
12
ไหน
พอเวลา
เออเขาล่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำป้าเอ้
ลาเลยพี่น้องอยู่ดีแม่ง
มาลิ้นน้ำ
ยสบายดีเนาะ
เบิดสุขุทุกคนเด้อ
เอื้อยน้ำป้าแล้ว
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
เออ
ก็เรา
กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องสาวเนี่ยพ่อเด็กขานมเนาะ
เออขานม
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้า
สบายดีพี่น้อง